สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆชาว The Shock กลับมาพบกับ The Shock Retro ในช่วงนี้เรื่องเก่ากลับเอามาเล่ากันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ย้อนความทรงจำย้อนความพิศวงความแปลกแล้วก็ความน่ากลัวที่ The Shock นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เล่าเอาไว้ตั้งแต่เมื่อปีสัก สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตั้งแต่ยุค ไนตี้ Shock นะครับ คนที่เล่าเรื่องนี้แชร์ประสบการณ์เรื่องนี้ก็คือพี่อ้อมจารุวัฒน์ วิเศษสมบัติหรือว่าพี่อ้อมอินคา เพราะว่าที่เดาว่าน่าจะปีสามแปดเพราะว่า เหตุ และเรื่องที่พี่อ้อมแชร์ประสบการณ์เรื่องนี้ให้กับพวกเราชาวเดอะช็อคเนี่ย ตอนนั้นเล่ากับพี่ป๋องมันก็อัลบั้มแรกเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในระหว่าง ในระหว่างที่วงอินคาเนี่ยไปทำ เขาเรียกอะไรไปทำ production ไปทำ เอ็ม วี ไปทำสกู๊ปไปถ่ายงานแหละ ที่ ที่เขาเรียกที่อะไรอุทยานแห่งชาติ ที่เพชรบูรณ์ นะครับก็ไปยกวงไปมีทีมงานตากล้องตากล้องช่างภาพทีมงานดูแลอะไรตามแต่ก็ไปกัน ไปถ่ายที่นั่นก็ไปค้างคืนนะครับไปค้างคืน ไปก็ถ่ายงานกัน รันตามกำหนดการที่จะต้องทำทำโน่นทำนี่ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง หลังจากที่ ทำงานกันเสร็จเรียบร้อยเย็นละ คือที่พักเนี่ย ที่พักของพี่อ้อมเนี่ยของวงเนี่ย มันเป็น เรียกเรียกว่าเป็นรีสอร์ทแล้วกัน นะครับ แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ไม่ห่างจากที่พักร้านอาหารของรีสอร์ท พอเสร็จงุมเสร็จงานเย็นแล้วก็ถึงเวลาที่จะกินข้าวเย็น ทีมงานทั้งหมดก็ไปนั่งนั่งกินข้าวเย็นที่ร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆที่พักห่างราวๆสักสามร้อยเมตร นะฮะ นั่งกินข้มกินข้าวกันไปปุ๊บจนถึงสักราวๆสองทุ่ม คือที่บนนั้นเนี่ยพอถึงพอถึงเวลาหนึ่ง สี่ทุ่มเนี่ยประมาณนะฮะเขาก็จะดับไฟแล้วถูกไหมคุณผู้ฟังเพราะว่ามันเป็นเขตอุทยานแม้กระทั่งปัจจุบันในเขตอุทยานหลายๆแห่งเนี่ยพอกลางค่ำกลางคืนเขาก็จะไม่มีไฟฟ้าให้ใช้แล้ว นะฮะเราก็ต้องใช้ไฟฉายใช้ตะกรมตะเกียงอะไรของเราก็ว่าไป ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยหลังจากกินข้าวเสร็จสองทุ่มปุ๊บ อิ่มหนำสำราญอะไรกันแล้วก็ พูดคุยกันคุยเรื่องงานเรื่องสัพเพเหระอะไรกันบ้างก็ได้คุยกับเจ้าของร้านนะครับ คุยกันเรื่องของเอ่อประสบการณ์เรื่องของพื้นที่ ว่าพื้นที่ที่ไปพักเนี่ยบริเวณแห่งนี้มันมีตำนานมีเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆนานาทุกคนก็ enjoy พูดไปคุยไปโน่นนั่นนี่ เวลาก็ล่วงไปจนถึงสี่ทุ่ม ไฟปิดละ ดับไฟละ ทีนี้ทางพี่อ้อมกับสมาชิกวงก็ เดินเดินกลับที่พัก เดินกลับที่พัก ก็ครบวงอ่ะหกคนใช่ไหมมี พี่ดา พี่อ้อม พี่อ๋อ มีพี่ป๊อปมีใครต่อใครป๋าจำชื่อไม่หมดผมจำชื่อหมดแต่ว่าจริงๆก็คือ เอ่อพี่อ๋อเนี่ย จะเป็นคนที่ขี้กลัวเรื่องนี้ที่สุดหลังจากที่นั่งคุยกันกับที่ร้าน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ร้านอาหารมาเสร็จแกก็กลัว แกก็กลัวแกบอกเฮ้ย ใครต้องสักคนหนึ่งอ่ะกูเดินจับมือไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะกลัว ก็เดินจับจับมือมันก็เดินออกมาจากร้านหกคน สมาชิก ครบวงเลย นะฮะสมาชิกครบวงเลยก็เดินเดินเดินมา เดินมาเนี่ย มันไม่มีไฟก็เลยใช้ไฟฉาย ไฟฉายเนี่ยก็มีอยู่กระบอกเดียวพี่ดา พี่ดาเป็นคนถือไฟฉาย พี่อ้อมไม่ได้ถือ ก็เดินมา เดินมาได้สัก ร้อยร้อยกว่าเมตรสองร้อยกว่าเมตร คือเดินมาสมาชิกในวงก็คุยกันโน่นนั่นนี่ก็คุยกัน พี่อ้อม คือเดินมาเนี่ยอธิบายภาพนิดนึงคุณผู้ฟัง ขวามือจะเป็นแบบที่พัก เป็นหลัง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 ซึ่งแต่ละหลังก็จะห่างกันสักยี่สิบเมตร ก็คือเป็นหลัง stand alone เงียบธรรมชาติ บ้าน ของทีมอินคาเนี่ยก็จะห่างออกไปประมาณห่างประมาณจากร้านค้าก็ประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับ มันก็จะเป็นทางโค้ง บ้านตัวที่พักเนี่ยมันตั้งอยู่ที่แบบเรียกว่าหน้าผาแล้วกัน นะฮะหลังบ้านเนี่ยก็เป็นหน้าผาวิวดีละวิวหลักล้าน ก่อนจะเข้าบ้านเนี่ยมันจะเป็นทางลงเนินนิดนึงแล้วก็ต้องเดินเลี้ยวเข้าบ้านอีกสักราวๆสิบเมตรประมาณนั้น เดินมาจากร้านอาหารได้สัก ร้อยกว่าเมตร พี่อ้อมเนี่ย แกเห็นหางตาทางด้านขวาฝั่งบ้านเนี่ยแกเห็นว่า มีคน ไม่ใช่มีคน มีแสงขาวๆมีแสงขาวๆแกก็ไม่แน่ใจ คือโดยธรรมชาติพี่อ้อมเนี่ยแกเป็นคนที่ ไม่ได้ถึงกับกลัว ก็ห้าสิบห้าสิบ ถามว่าจะให้ อยากเจอไหมให้ไปลองไปท้าไหมก็ไม่ร้อยไม่ไม่เอาเหมือนกัน ซึ่งแกเห็นแสงสีขาวๆซึ่งมันไม่ใช่แสงไฟจากกระบอกไฟฉาย เพราะว่า ไฟฉายมันมีกระบอกเดียวแล้วพี่ดาถือ ไฟฉายเนี่ยมันโฟกัสอยู่ที่พื้นพี่ดาเขาฉายสองพื้นเพื่อเป็นทางเดิน ไฟฉายมันก็จะมีความสว่างที่แอเรียเดียวถูกไหมฮะ ซึ่ง พี่อ้อมบอกว่ามันไม่ใช่ แสงจากไฟฉายแน่ๆ ซึ่งมันอยู่ทางหางตาด้านขวาแกก็มอง ก็เห็นอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆ ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยทุกคนก็คุยกันแต่พี่อ้อม หยุดคุย หยุดคุยละ เพื่อที่แบบจะโฟกัสกับกับสิ่งที่ ตาทางด้านขวาเนี่ยเห็น ก็หยุดคุย ก็เดิน แกก็นึกในใจอะไรวะ มันคืออะไรคือภาพอะไร เดินเดินเดินปุ๊บ บางจังหวะแกก็หยุดหยุดเพื่อจะดูว่ามันเป็นเงาสะท้อนมันเป็น มันเป็นเรื่องธรรมชาติใดๆสักอย่างที่เกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ ในขณะที่แกหยุด สีขาวๆนั้นไม่หยุดครับคุณผู้ฟัง ไม่หยุด สีขาวๆที่แกเห็นกลับเดินไปเดินไปเรื่อยๆ พอแกหยุดปุ๊บ ทีมห้าคนก็เดินล่วงหน้าแกแกก็รีบเดินรีบเดินแกทำแบบเนี้ยสองสามครั้ง แต่สีขาวๆเงาขาวๆที่อยู่ทางด้านขวาแกไม่หยุด ไม่หยุดคุณผู้ฟัง ไม่หยุด แต่แกไม่ได้ไม่ได้บอกสมาชิกวงเลยนะไม่ได้บอกเลย เดินไม่เห็นอยู่อย่างนั้นเห็นไปเรื่อยๆทีนี้ ขณะที่กำลังจะใกล้ๆถึงที่พักแล้ว ปรากฏว่าจู่ๆเนี่ย ใกล้ๆจะถึงนะ พี่ดาก็เริ่มเงียบ พี่ดาก็เงียบนะ สรุปแล้วสองในสี่คนสองในหกคนเงียบอีกสี่คนก็ยังคุย ซึ่งตลอดที่เดินมาเนี่ยพี่อ้อมแกก็ไม่ได้บอกว่าแกเจออะไรแกเห็นอะไรแกไม่ได้บอกให้ใครไม่ได้ปริปากให้สมาชิกวง ได้ยินได้รู้ พอถึงทางทางลงแล้วจะเลี้ยวขวาเดินเข้าบ้านเข้าที่พักเนี่ย พี่ดาเนี่ยที่ฉายพื้นอยู่อ่ะแกก็แบบ สะบัดไฟขึ้นอ่ะปึ๊บ เหมือนจะจะโฟกัสอะไรบางอย่าง ซึ่งในจังหวะนั้นอ่ะที่พี่พี่ดาสะบัดไฟขึ้นเนี่ย พี่อ้อมบอกว่า ชุดขาวนั่นน่ะมันขาวตั้งแต่ระดับสายตาของพี่อ้อมพี่อ้อมแกเป็นคนตัวสูงพอสมควรนะคุณฟัง มันสูงระดับสายตาของพี่อ้อมแล้วก็ขาวเหมือนเป็นกระโปรงเป็นม่านลงมาถึงพื้นเลย ผ่านตัดหน้าแกไปฟึบ แล้วก็หายเข้าไปต้นไม้ใหญ่สองต้นที่อยู่เยื้องกันหายไประหว่างตรงนั้นซึ่งอยู่ด้านข้างๆที่พักของแก แกเห็นเงาผ่านฟึบ ในระหว่างนั้นเนี่ยอีกสี่คนน่ะ ไม่รู้ว่าว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ได้ไม่ได้เอะใจไม่ได้สงสัยทีนี้พี่ป๊อป พี่อ้อมบอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยแกเป็นคนไขกุญแจ character พี่ป๊อปก็ แบบ slow life easy ช้านิดนึงช้าแต่ชัวร์แกก็ไขกุญแจ พี่ดาวเฮ้ยมึงอะไรของมึงวะมานี่มามาพี่ดาเขาไปแย่งไขกุญแจปุ๊บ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 เปิดประตูเข้าที่พักได้ที่พักมันเป็นมีบันไดขึ้น สอง step แล้วก็ไขกุญแจรีบไปไขกุญแจเปิดห้องก็ได้ปุ๊บพี่พี่ดาเข้าห้องปุ๊บหลับปิดไฟนอน พี่อ้อมก็เข้าห้องปุ๊บ ทำโน้นนี่เสร็จนอน แล้วคืนนั้นก็ผ่านไปตื่นเช้ามา ก็มานั่งคุยกัน มานั่งคุยกัน ปรากฏว่า พี่ดาเห็นเหมือนกัน คือเช็คแล้วว่าพี่ดาเห็นเหมือนกันพอมานั่งคุยกันพี่ดาเห็นเหมือนกัน แต่อีกสี่คนไม่เห็นนะไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่ดาเห็น พี่อ้อมเห็น เห็นภาพเดียวกันเห็นสิ่งเดียวกัน เห็น การหายเข้าไปที่ข้างต้นไม้เหมือนกัน ด้วยความ ด้วยความสงสัย แกก็ไปถาม ก็นั่งคุย ร้านค้าร้านร้านอาหาร ก็บอกอ๋อ เจอกันเยอะเจอกันบ่อย บางคนเนี่ย เจอถึงเป็นบ้าเป็นใบ้ไปเลยก็มีแต่บางคนก็เจอในภาพที่ดีก็มาก ซึ่งพี่อ้อมก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้คือคือช็อตนั้นเนี่ยทำให้พี่อ้อมบอกว่าตัวแกเองค่อนข้างจะเชื่อมากๆว่านั่นคือ โลกอีกมิติหนึ่งที่คู่ขนานไปกับเรา แล้วบังเอิญทีมงานเองไม่ได้ทำการลบหลู่หรือว่าท้าทายแต่แต่อย่างใดก็แค่มาทำงาน แล้วก็มาใช้สถานที่แค่นั้น ก็น่าจะเป็นเพราะว่าอาจจะมีดวงวิญญาณบางดวงวิญญาณเดินมาส่งทีมงานจนถึงที่พัก แต่เชื่อว่าแบบนั้น นะฮะแกเชื่อว่าแบบนั้น นั่นคือเรื่องราวของพี่อ้อมนะ เท่าที่ฟังแกบอกว่าเนี่ยเป็นประสบการณ์ครั้งที่สองในชีวิตแต่หลังจากนั้นมาแกจะเคยเจออีกหรือเปล่าไม่รู้ นะฮะ วิญญาณอาจจะรู้ว่านี่คือ ซูเปอร์สตาร์อีกวงหนึ่งของเมืองไทยกำลังจะเกิดขึ้นเพราะ หมากเกมนี้อัลบั้มแรกในนามของอินคานี่โห ฮิตระเบิดระเบ้อทั่วบ้านทั่วเมืองหมากเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร นะฮะ แต่ว่าพี่อ้อมก็แถมท้ายในเรื่องตอนเด็กๆเหมือนกัน เป็นเรื่องวัยเล็กแหละ ก็ข้ามไปนะฮะนั่นคือเรื่องเก่าที่พี่อ้อมแบ่งปันประสบการณ์ ให้เราฟังก็ถือเป็นเป็นเรื่องแปลกๆถ้าถามผมผมเชื่อเรื่องแบบนี้ไหมถามผมผมเชื่อนะ บางทีด้วย เขาเรียกว่าอะไรด้วย ด้วยช่วงเวลาด้วยจังหวะที่เหมาะสมอ่ะ เราก็อาจจะพบเจอสิ่งต่างๆเหล่านี้ ได้ แล้วแต่ใครจะเจอหรือไม่เจอ แต่แต่ยังไงก็ แนะนำข้อที่ปลอดภัยที่สุดอย่าไปถึงจะไม่เชื่อถึงจะ เอ่อไม่มีเรื่องเหล่านี้อยู่ในสมองเลยเพราะว่าโลกปัจจุบันเป็นโลกยุคใหม่ แต่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเอ้ยถ้าแน่จริงตามมาดิเอ้ยมีหรือเปล่าเฮี้ยนนักเหรออยากเจอ แบบนี้บางทีมันอาจจะนำพาตัวเองไปสู่วิกฤตของชีวิตและบางครั้งไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาถ่ายทอดประสบการณ์เหล่านี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับอาจจะเป็น เอ่อเพื่อนมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเจ้าตัวนั้นไม่มีโอกาสแล้วก็เป็นได้นะครับ The Shock Retro ครับเรื่องเก่าหยิบมาเล่าใหม่ที่นี่ที่ The Shock ขอบคุณพี่อ้อมด้วยเมื่อวันนั้นที่เล่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ให้พี่ป๋องฟังนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ